ตรงนี้จะเป็นท่าเรือ วัดโพธิ์นะครับนี่ครับจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามก็คือวัดอรุณนะครับนะครับ มหาเจดีย์วัดอรุณฝั่งโน้นนะครับ มีเรือจอดเทียบท่าให้ชมบรรยากาศ ท่านี้ท่าเรือตรงนี้ก็จะเนี่ยออกมาตรงนี้นะครับ วัดโพธิ์นะครับมองเห็นมองเห็นว่าวัดโพธิ์อยู่ตรงนั้นนะครับ คนละท่ากับท่าเตียนนะครับนี่ครับตรงนู้นจะเป็นท่าเตียนนะครับ ท่าท่าเรือท่าเตียนอยู่ตรงนู้นตรงนี้เป็นท่าเรือวัดโพธิ์นะครับ นี่ครับ ค่าเรือ เนี่ยเปิด เก้าโมงถึงสิบแปด สิบแปดนาฬิกานะครับ ค่า ข้ามก็ สิบบาทมันจะมีเรือเมื่อกี้เรือออกไปตรงนั้น ข้ามจากตรงนี้ไปหน้าวัดอรุณนะครับ พระปรางวัดอรุณสวยงาม ซึมซับกับบรรยากาศเก่าๆนะครับบรรยากาศ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย เรือข้ามนะครับนะครับนั่งจากตรงนี้ไปฝั่งโน้น ข้างหน้านู้นก็จะไปไปทาง สะพานพระปิ่นเกล้านะครับวิ่งไปเรือโดยสารเยอะครับตอนกลางวันวันเนี่ย บรรยากาศสวยงาม ตรงนู้นก็กองบัญชาการกองทัพเรือนะครับถัดจากพระปรางวัดอรุณมานะครับ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นป้อมวิไชยประสิทธิ์ จะเห็น เป็นป้อมปืนนะครับแล้วก็ ป้อมโบราณนะครับ ป้อมเก่าแก่ตั้งแต่สมัย กรุงธนบุรี ปากคลองตรงนั้นเป็นคลอง บางกอกบางกอกใหญ่นะครับทะลุไปทางออกไปทางด้านโน้น ไปทางตลาดพลูได้ครับ ส่วนโน้นก็คือ วัดกัลยา ไปโน้นก็วัดประยูรสะพานพุทธ เห็น ตึกสูงๆฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งฝั่งธนนะครับในฝั่งธน นะครับตึก ไอคอนสยามอยู่แถบทางโน้นนะ ตึกสูงๆนะที่ตรงนั้นจะเป็นเลยไปทางโน้นก็คือไปทางสีลม บรรยากาศสวยงามครับน่านน้ำเจ้าพระยานะได้ชมกัน การสัญจรทางน้ำก็ เยอะแยะเลยครับเรือทั้งเรือโดยสารเรือท่องเที่ยว เนี่ยเรือเรือแบบนี้นะสามารถนั่งชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้ครับสองสองชั้นนะครับชั้นบนเนี่ยดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสองฝั่งสวยงาม ค่าโดยสารก็ไม่ไม่ได้แพงนะครับ สำหรับคนที่ต้องการจะเที่ยวแบบ ประหยัดประหยัดนะครับก็สามารถมานั่งได้ขึ้นได้ตามท่าเรือต่างๆของ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตามท่าเรือจะมี แนะนำ บริการนะครับ ส่วนเรือแบบนี้ก็คือเรือ รับจ้างทั่วไปก็เยอะนะแบบนี้วิ่งที่วิ่งมาแล้วเรือหางยาวรับจ้าง ท่องเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยา เรือแบบนี้เรือสองชั้นก็จะจอดไปตามท่านะคนรอขึ้นเยอะเลยตรงหน้าวัด พระปรางค์วัดอรุณ นั่งชั้นบนนี้ชมวิวกรุงเทพได้สวยงามมาก เห็นชัดนะครับเที่ยวกรุงเทพ ล่องเรือชมวิวกรุงเทพในเวลากลางวันนะครับก็จะเห็นสถานที่ต่างๆสวยงามครับ ส่วนถ้าเป็นกลางคืนก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ จากแสงสีสองฝั่งนะครับ วัดวาต่างๆในสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะประดับไฟสวยงามครับ นี่ครับ ถ่ายมาให้ชมนะครับ บริเวณท่าเรือวัดโพธิ์นะครับ